ครับ ตอนนี้แกงเคอรี่ไก่หรือกะหรี่ไก่ก็เสร็จแล้วนะครับ หอมน่าทานมากเลยครับ มันที่เราใส่ไปก็นิ่มแล้วนะฮะ ผมทำไม่เยอะนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวทานไม่หมดนี่ฮะมัน ผมชิมก่อน รสชาติ กลมกล่อมนะฮะ ในตัวมันเขาจะหวานเองครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเลยครับ ในแกงนะฮะ อร่อยครับ กินคู่กับอาจาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอาจาด นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ มันหวานมากครับ เป็นมันเทศ น่าจะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะฮะ ไม่ใช่มันเทศไทย ถ้ามันเทศไทยจะไม่ออกรสหวานแบบนี้ นี่มันของ เอ่อ มันเทศญี่ปุ่นราคาจะแพงกว่า ซื้อ เอ่อ ที่แมคโครนะฮะ นะฮะ อร่อยดีครับ มีอาจาดเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แตงกวาซอย หอมซอย พริก ขี้หนู พริกชี้ฟ้าซอยได้หมดครับ น้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆนะฮะ ที่ทานกับมัสมั่นนะ เออ ไม่ใช่ทานกับแกงกะหรี่ไก่ฮะ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เราไปทำอาจาดกันครับ เดี๋ยวเราก็มาแล่เนื้อออก แล้วก็ อันนี้เป็น อ่า อกนะฮะ เนื้อสันอก หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วเอาไปรวนก่อนครับ เดี๋ยวผมไปหั่นไก่ก่อนครับ ผมหั่นไก่เป็น ชิ้นพอคำแล้วครับ เดี๋ยวเรา ติดเตาแก๊สแล้วนะฮะ กระทะตั้งแล้วเอาไก่ใส่ไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง แล้วก็เกลือฮะ หนึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มรสชาติ บางคนถามว่ารวนทำไม ก็รวนเพื่อให้ไก่เขาเกิดความหอมนะฮะ หอมเหมือนกันที่เราเอาไก่ไปทอดก่อน แต่อันนี้ ไม่ได้ทอดนะฮะ คือ เติมน้ำลงไป ใส่ไก่แล้วเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ผัดให้เขาแห้งๆ มีกลิ่นหอมๆนะฮะ ก่อนที่จะเอาลงหม้อนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตามที่สูตรของที่บ้านเรานะฮะ ใส่เกลือป่นลงไปนะฮะ หนึ่งช้อนชา น้ำพอ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะครับพอท่วม พอท่วมเนื้อไก่ครับ ค่อยๆทอดไปนะฮะเหมือนกับทอดกับน้ำจนมันเริ่มแห้งแล้วเราก็ค่อยเอาลงหม้อ กลับด้านนะครับให้ทางด้านสุกขึ้นมาข้างบนบ้างครับ ไก่ก็หั่นชิ้นพอคำนะครับ ครับตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับเป็นกลิ่นแบบเหมือนที่เราทอดน้ำทอดด้วยน้ำ เดี๋ยวพอแห้งเขาก็จะเริ่มมีกลิ่นเหมือนทอดนะฮะจะหอมมากครับ ครับตอนนี้น้ำที่เราลวนนี่ เริ่มแห้งแล้วนะครับ หลังจากที่น้ำแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายกกระทะลงแล้วเอาหม้อกะทิ ที่ผมคั้นไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ตั้งไฟครับ แล้วก็ใส่ พริกไทยทุบนะฮะ ใส่ลงไปเดี๋ยวเราเอาไก่ออกก่อนครับ อันนี้เป็นกะทิที่ผมซื้อมะพร้าวมาคั้นเองครับ ตั้งไฟนะครับ ครับไก่ครึ่งกิโลผมหั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับเราก็มารวนก่อน รวนกับกระทะเมื่อกี้นะฮะพอรวนเสร็จแล้ว พอไก่สุกนะฮะเราก็เทใส่หม้อกะทิ แบบนี้เลยนะครับเทลงใส่ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาผัดน้ำพริกแกงที่หลังนะฮะ อันนี้คือไก่ที่รวนแล้วนะฮะตอนรวนก็ใส่เกลือไปสักหนึ่งช้อนชานะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้เนื้อไก่ ตอนนี้ยังสีขาวอยู่นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ผัดน้ำพริกแกงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาผัดน้ำพริกแกงเผ็ดกันนะครับความเผ็ดก็ตามใจชอบเลยน้ำพริกอันนี้ ผมผสมเองนะครับส่วนผสม มีอยู่ในช่องผมนะฮะ เข้าไปดูได้นะครับน้ำพริกแกงเผ็ดนะฮะน้ำพริกแกงเขียวหวาน สูตรนี้จะไม่เผ็ดมากนะฮะเพราะว่าถ้าซื้อจากตลาดบางทีเผ็ดมากจนแบบทานไม่ไหวอันนี้ผมใช้พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ทำนะฮะ ส่วนผสมน้ำพริกก็เหมือนน้ำพริกแกงทั่วไป แต่เราใช้พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ก็จะไม่เผ็ดมากนะฮะ จะเผ็ดพอประมาณครับ ครับวิธีทำของผมก็คือหลังจากที่เราเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วเราก็นำกระทะตั้งไฟนะครับ ตักน้ำพริกแกงใส่กระทะนะครับผัด พริกแกงให้หอมก่อนแล้วก็ พอพริกแกงเริ่มแห้งเราก็จะเติมกะทิในหม้อลงไปนะครับผัด จะไม่ใช้น้ำมันผัดนะครับ ผัดด้วยหัวกะทิครับ ความเผ็ดตามชอบครับ ผัดน้ำพริกแกงก่อนนะครับให้หอมนะครับ พอพริกแกงเราเริ่มจะไหม้แล้วเราก็เติมกะทิไปนะครับ ใส่หัวกะทิลงไป ไฟแรงนะครับ ต้องลดไฟลงนิดหนึ่ง หลังจากที่เราผัดใส่หัวกะทิแล้วนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือ อันนี้เป็นผงขมิ้น หรือเขาเรียกว่าผงกะหรี่ก็ได้นะครับ คือใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะ สองช้อนโต๊ะ ต่อ อ่า น้ำกะทิครึ่งกิโลนะครับ กะทิที่คั้นแล้วครึ่งกิโลตามตลาดตามร้านทั่วไปนะฮะ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ เราก็ผัดเขาให้เข้ากันก่อนนะฮะ ครับ ถ้าแห้งก็เติมหัวกะทิลงไปอีก ผัดจนกว่าจะหอมนะครับ พอใส่ผงกะหรี่ลงไปนะฮะ ขมิ้นนี่กลิ่นเขาขึ้นมาเลยนะครับ หอมเลยฮะ หอมเป็นกลิ่นแบบขมิ้นนะฮะ เราก็เติมไปอีก เติมน้ำกะทิลงไป น้ำพริกแกงเราจะออกเริ่มออกเป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเราเติมผงกะหรี่ลงไปนะฮะ สองช้อนโต๊ะ หรือผงขมิ้นก็ได้ครับ สองช้อนโต๊ะเหมือนกันฮะ เขาจะชูกลิ่นขึ้นมาเลยครับ เป็นกลิ่นขมิ้นนะครับ หอมมากเลยครับตอนนี้แกง เราก็ผัดให้หอมเลยครับ ก่อนที่เราจะนำลงไปเทใส่หม้อนะครับ ผัดกะทิ อ่า ผัดน้ำพริกแกงกับหัวกะทิให้หอมก่อนครับ ครับ ตอนนี้น้ำพริกเราก็เริ่มหอมมากแล้วนะครับ เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับ เราก็เตรียมส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเทศนะฮะ เป็นมันเทศปกติเลยนะฮะ หั่นเป็นชิ้นนะครับ พอคำก็ได้ครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ ในแกงเคอรี่นี้นะครับ เพราะว่าตัวมันนี่เขาจะทำให้แกงมีรสชาติอร่อยนะฮะ ปกติแล้วเขาก็ใส่กันครับ หรือไม่ก็บางท่านก็ชอบฟักทองก็ใส่ฟักทองแต่ผมชอบทานมันมากกว่านะครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำครับ ตอนนี้กลิ่นน้ำพริกแกงฉุนมากแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะครับ มันเทศถ้าเราปอกแล้วเนี่ย เราควรจะแช่น้ำนะฮะ หรือถ้าปอกแล้วหั่นก็แช่น้ำไว้นะครับ ก่อนที่จะแกง เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ มันเทศเขาจะมีสีออกคล้ำนะฮะ จะดำนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าปอกปุ๊บต้องแช่น้ำเลยนะฮะ หลังจากที่ทำส่วนผสมเสร็จแล้ว เราก็จะใส่มันเทศลงไปตอนที่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ส่วนผสมแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำพริกแกงเราหอมนะครับ บ่เป็นดอก บ่เป็นหยังดอก ครับ ตอนนี้แกงเคอรี่ไก่หรือกะหรี่ไก่ก็เสร็จแล้วนะครับ หอมน่าทานมากเลยครับ มันที่เราใส่ไปก็นิ่มแล้วนะฮะ ผมทำไม่เยอะนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวทานไม่หมดนี่ฮะมัน ผมชิมก่อน รสชาติ กลมกล่อมนะฮะ ในตัวมันเขาจะหวานเองครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเลยครับ ในแกงนะฮะ อร่อยครับ กินคู่กับอาจาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอาจาด นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ มันหวานมากครับ เป็นมันเทศ น่าจะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะฮะ ไม่ใช่มันเทศไทย ถ้ามันเทศไทยจะไม่ออกรสหวานแบบนี้ นี่มันของ เอ่อ มันเทศญี่ปุ่นราคาจะแพงกว่า ซื้อ เอ่อ ที่แมคโครนะฮะ นะฮะ อร่อยดีครับ มีอาจาดเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แตงกวาซอย หอมซอย พริก ขี้หนู พริกชี้ฟ้าซอยได้หมดครับ น้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆนะฮะ ที่ทานกับมัสมั่นนะ เออ ไม่ใช่ ทานกับแกงกะหรี่ไก่ฮะ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เราไปทำอาจาดกันครับ ส่วนตัวอาจารย์นี่ก็จะมีน้ำนะครับ ห้าสิบกรัมนะฮะ น้ำตาลทรายนี่ครับ น้ำตาลทรายก็หนึ่งร้อยกรัม เกลือนะฮะหนึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูก็ห้าสิบกรัมครับ นี่เป็นน้ำส้มสายชูหมักนะฮะ เราจะใส่ไปห้าสิบกรัมครับ ให้รสเขาออกเปรี้ยวหวานนำเค็มตามฮะ ก็เคี่ยวให้เหนียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเคี่ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเวลาเคี่ยวต้องดูเขาด้วยนะครับ ให้น้ำเขางวดนิดนึงและให้เหนียวเป็นยางนะฮะ อย่าใสหรือ อย่าเหนียวมากเกินไปเวลาเย็นแล้วเขาอาจจะแข็งตัวเลย ถ้าเราให้เขาเหนียวแค่แบบว่า หยด ดูนะฮะ พอประมาณถ้าจะให้เหนียวมากครับ และนี่ก็เป็นผักที่เคียงนะฮะ เวลาเราตักน้ำอาจารย์ใส่ถ้วยนะครับ เราก็เอาผัก แตงกวาหอมแดงแล้วก็พริก พริกอะไรก็ได้นะครับแดงเขียวเหลืองได้หมดพริกขี้หนูก็ได้แต่ว่าผมมีพริกเหลืองอยู่ ก็จะทานคู่กับ แกง กะหรี่ไก่ของเรานะฮะรสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งเพราะเรามี อาจาดแก้มด้วยนะครับ เคี่ยวเขาให้เหนียวเลยนะครับ กลิ่นเขาจะออกมาเหมือนมีน้ำส้มสายชู ก็จะหอมๆนะครับมีน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลแดงหรือน้ำตาลขาวก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ ให้รสเขาออกเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เค็มนิดครับ รสชาติอร่อยแล้วนะครับ รอให้เขางวดอีกนิดนึงให้เขาเหนียวหน่อยครับ ครับตอนนี้เดือดมากแล้วนะครับผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราดับไฟเลยครับ หาภาชนะมาใส่เช่นขวดที่มีฝาปิดนะฮะ หลังจากที่เย็นแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับเพื่อนๆ แกงกะหรี่ไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นอาจารย์นะฮะ มีแตงกวาหัวหอมพริก เหลืองพริกขี้หนูแดงขี้หนูเขียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ น้ำอาจารย์นะที่เราราดลงไป ข้นนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะ ละลายเป็นน้ำนะครับ นี่ครับ น่าทานมากเลยนะครับ หอมกลิ่นขมิ้นนะฮะ กลิ่นผงกะหรี่หรือขมิ้นนะฮะ หอมมากครับ แล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ